ดึงตัวขึ้นไปเออ
เออนั่นแหละแล้วดึงตัวอึ๊บขึ้นไปเออ
เออ แล้วก็ปีนได้แล้วเนี่ย ก็ขึ้นง่ายแล้วขาลงก็ลงแบบนี้
<laughs>
ปีนขึ้นไปเลยเนี่ยไล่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 ขึ้นไป
ไม่เอากลัว เหยียบ
ขึ้นได้อีกเออ
เหยียบได้
อย่า ก็ระวังก็จับจับเหยียบอ่ะก็จับต้นไม้ไปด้วยเออ
โอเคได้แค่นี้แหละ
ขึ้นไปได้อีกครับ
ไอ้
รีบลงพี่จะรีบปีน
โอโต้ปีนนี่
ลงไม่ได้
ปีนโต๊ะเออนั่นแหละขึ้นมาบนนี้ทำได้ไหม
อ่ะ
ลงได้ไหม
ลง
ปีนได้แต่ลงไม่ได้
เอออยู่นั้นเลยลูก
ลงดิลงลงลงก็ได้ดิ
ต้องโหนใช่ไหม
เออ เหยียบถูกต้อง
ตาหนูยัง
แอบคนนั่นน่ะ เขาเรียก
มีซ่อนแอบ
เขาเรียก
ถอดรองเท้าก่อนก็ได้
ห้างเข้าใจไหม
เออ
รองเท้าไม่รองเท้าไม่ถอดทิ้ง
นี่สูงยาว ถอดรองเท้าเออ
เออข้างนึง เนี่ยจับไปเลยปีนไปไปต้องขึ้นฝั่งนู้นลูกต้องขึ้นฝั่งนู้น
ผิดฝั่งโฟโต้
เอาพี่ฟังก่อน
ผิดฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นได้
ลงมาก่อนลงมาหน่อยก่อนมันก็ขึ้นได้แหละแต่มันจะลำบากกว่าไง
ทางนู้นจะง่ายกว่าจะมีที่เหยียบเออไปไปไรเราเหยียบทิ้งขึ้นเหยียบไปเรื่อยอย่าปล่อยมือ ผิดฝั่งก็ไม่มีที่เหยียบเหยียบนั่นแหละขึ้นได้แล้วไปขึ้นขึ้นฝั่งผิดเห็นป่ะฝั่งฝั่งฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนู้น
ขึ้นได้ไหม
มีที่จับตลอด มา <laughs> ฝั่งนี้ก็ดิเนี่ยฝั่งนี้จะง่าย
นั่ง ห้างห้างของพ่อในที่สุดหลานๆก็ได้เล่นละร่างห้างของปู่
ขึ้นไปได้กี่คนปุนะ
ขึ้นได้
ได้หมด
โอ
หมด
คนก็ได้หมด
เค
เออไปแล้วขึ้นแล้วหนึ่งอ้าวขึ้นมา
โอ้
แจ๋ว เออ เพราะสายก็ขึ้นขึ้นมาฝั่งเนี้ย เออ
ลุงหนูลุงหนู
สบายที่มีนก
แป๊บนึงมันใหญ่
ไว้ มาฝั่งนี้โฟสสายไม่ใช่ฝั่งนั้น จะง่ายกว่า ขึ้นทางนั้นก็ได้
โอ้
แอคอาร์สมาร์ทด็อก
บะ โอ้
ได้ไหม
โอ้จ๋าพี่โต้ เห็นเปล่า ข้างล่าง ดู
ไม่แอคอาร์ต
ตรงพื้น
ระวังหล่นนะเดี๋ยวไม่ได้ไปทะเล
พี่โต้
ไปโรงพยาบาลใช่นะ
<laughs>
ก็มีที่เหยียบเนี่ยไม่เหยียบง่ายเลยเนี่ย แขนฝั่งนั้นก็เป็นที่เหยียบ
เด็ก
โอเค
เด็กกรุงเทพไงไม่ค่อยได้ปีน
โอเค
ได้แค่นั้นก็เดี๋ยวแล้ว
อืม
อยู่บนนั่งบนหลังคาพอแล้ว
ปีน
ลงมายังเนี่ย
อ่ะลงมาก็ได้แล้ว เออเหยียบ
นี่มือไม่แน่น
<laughs>
มือไม่
เหยียบได้ไหมเหยียบ เออ ถูกต้องนะครับ
อาพี่โตลงไม่ได้
ลงง่ายจะตายยิงลงง่ายกว่าขึ้น
ลงง่ายกว่าขึ้นเยอะ
จับเชือกไว้เลย
เห็นมีเชือกไหมน่ะจับ
สาแก่ใจกันละ